มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 320 สังหารคนสองคนติดต่อกันคนหนึ่งคือราชาเทพขั้น9และอีกคนหนึ่งคือกึ่งมกุฎเทพ ทุกคนที่อยู่รอบๆเงียบสนิทในขณะนี้ไม่มีใครถือว่าเขาเป็นผลการฝึกตนของราชาเทพขั้นปฐมภูมิอีกต่อไป และในสายตาของทุกคนไม่มีใครเต็มไปด้วยความรังเกียจและดูถูกแต่มีความเกรงขามเป็นอย่างมาก เป็นกึ่งมกุฎเทพเหมือนกันเป็นการยากมากที่จะสังหารคนที่อยู่ในแดนเดียวกันเพราะหลังจากที่ผลการฝึกตนมาถึงแดนนี้แล้วการเอาชนะและการสังหารก็เป็นแนวคิดที่ไม่เหมือนกัน ความแข็งแกร่งแตกต่างกันไม่มากเอาชนะได้แต่สังหารยากผลที่ตามมาจากการสังหารมักจะเป็นแพ้ทั้งคู่และบาดเจ็บสาหัส และการสังหารความแข็งแกร่งนั้นเหนือกว่าคู่ต่อสู้โดยสิ้นเชิง แม้ว่าในขณะนี้ร่างกายของหลัวซิวจะสึกกร่อนจนกระดูกของเขาถูกเปิดเผยออกมาวิธีการของเขาในการฆ่าท่านอาวุโสรองเสวียนเขียวนั้นเด็ดเดี่ยวจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎปริภูมิของแดนดั้งเดิมขั้นที่5ซึ่งน่าอิจฉาและในใจลึกๆก็เต็มไปด้วยความกลัว ข้าคาดไม่ถึงว่านักยุทธพิภพล่างจะมีคนที่ฝึกฝนกฎชั้นยอดด้วย หลิวเทียนลู่ได้เห็นกระบวนการของการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยตาของเขาเอง เขารีตาลงเล็กน้อยจ้องมองไปที่หลัวซิวที่อยู่ใจกลางสนาม สำหรับอิงบูเฉิงและเทพธิดายู่หลงทั้งสองต่างตกตะลึงตั้งนานแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิงบูเฉิงที่ติดต่อกับหลัวซิวมาเป็นเวลานานแต่ใครดาดไม่ถึงว่าเย่ห้าวหรานที่ดูแล้วอ่อนแอนี้จะแข็งแกร่งมาก ไม่น่าแปลกใจที่เขาสามารถเอาผังค่ายปริภูมิขั้นเทพระดับ8ออกมาขายได้ปรากฏว่าเขาไม่เพียงแต่เป็นนักค่ายเทพระดับ8เท่านั้นแต่ยังเป็นราชาเทพที่เชี่ยวชาญกฎปริภูมิ แดนวิถียุทธมีความแตกต่างกันซึ่งเป็นการแบ่งส่วนความแข็งแกร่งระหว่างแดนเดียวกัน ในแดนเดียวกันบางครั้งความแข็งแกร่งก็จะถูกบดขยี้อย่างเด็ดขาดคนส่วนใหญ่อยู่ในระดับธรรมดาซึ่งหมายความว่าในแดนเดียวกันความแข็งแกร่งของพวกเขาค่อนข้างธรรมดาและช่องว่างระหว่างพวกเขาไม่ใหญ่โดยพื้นฐานแล้วเหมือนกัน ผู้ที่สามารถบดขยี้ผู้นักยุทธธรรมดาในแดนเดียวกันได้เรียกว่าเป็นผู้ชนะในแดนเดียวกันเหนือผู้ชนะยังมีผู้มกุฎและเหนือผู้มกุฎก็คือมหาจักรพรรดิ เรียกว่าเป็นมหาจักรพรรดิในแดนเดียวกันหมายถึงว่าไร้คู่ต่อสู้ในแดนเดียวกัน คนนี้เก่งกาจมาก ผลการฝึกตนของเขาไม่ได้ซ่อนเร้น น่าจะเป็นราชาเทพขั้นปฐมภูมิแต่เขาสามารถฆ่ากึ่งมกุฎเทพธรรมดาได้แล้วอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้มกุฎในแดนที่เขาเป็นอยู่ นักยุทธหญิงหยุนชยีที่อยู่ข้างหลิวเทียนลู่แสดงความคิดเห็น ผู้มกุฎแห่งแดนเดียวกันเป็นการแสดงความคิดเห็นที่สูงและวางในมหาโลกายอดอัมพรก็เป็นอัจฉริยะที่กองกำลังต่างๆแข่งขันแย่งชิงกัน อย่างไรก็ตามนางไม่รู้ว่าผลการฝึกฝนที่แท้จริงของหลัวซิวไม่ใช่ราชาเทพแต่เป็นเทพฟ้า หลังจากสังหารสองคนติดต่อกันเจตนาฆ่าของหลัวซิวไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยและมีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งขึ้น สายตาของเขากวาดมองไปรอบๆอย่างเย็นชาแข้งในใจลึกๆมีความปรารถนาที่อยากจะแย่งเสี่ยวเจียงหมิงกลับมาในตอนนี้ ผู้คนต่างเงียบงันทุกคนต่างตกตะลึงกับความแข็งแกร่งที่เขาแสดงออกมาเพราะนั่นเป็นผู้แข็งแกร่งระดับกึ่งมกุฎเทพยกเว้นบรรพจารย์มกุฎเทพแน่นอนว่ามีคนไม่มากที่สามารถฆ่าผู้แข็งแกร่งระดับนี้ได้ แปะแปะ แปะ ในขณะนี้เสียงปรบมือดังขึ้นทำลายความเงียบหลิวเทียนลู่ก็ก้าวออกมามองที่หลัวซิวด้วยรอยยิ้มที่มุมปากน้อย ฮ่าฮ่า ช่างวิเศษมาก ข้าคาดไม่ถึงว่านักยุทธจากพิภพล่างจะมีอัจฉริยะเช่นเจ้า หลิวเทียนลู่มองไปที่หลัวซิวและพูดด้วยรอยยิ้มว่าข้าสามารถให้โอกาสเจ้าติดตามข้าได้ เจ้าเต็มใจหรือไม่ แม้ว่าหลัวซิวจะแสดงความแข็งแกร่งที่สามารถสังหารกึ่งมกุฎเทพได้ออกมาหลิวเทียนลู่ก็ยังดูเหมือนเขาอยู่บนที่สูงความรู้สึกสูงส่งเหนือกว่าที่มีมาโดยกำเนิดสำหรับเขาไม่ว่าจะเป็นสถานะหรือความแข็งแกร่งของเขาก็ห่างไกลเกินกว่านักยุทธพิภพล่างจะเทียบได้ ในฐานะอัจฉริยะจากโลกาชั้นฟ้าทุกครั้งที่เขามาฝึกฝนที่พิภพล่างเขาจะถูกห้อมล้อมไปด้วยนักยุทธพิภพล่างจำนวนนับไม่ถ้วนที่แข่งขันกันเพื่อประณามตัวเองเพียงเพื่อโอกาสที่จะเข้าสู่โลกาชั้นฟ้า ในมุมมองของหลิวเทียนลู่พรสวรรค์และความแข็งแกร่งของคนตรงหน้าเขานั้นดีมากเขาควรจะให้เกียรติเคารพและขอบคุณที่มอบโอกาสให้เขา แต่สิ่งที่หลิวเทียนลู่ไม่คาดคิดก็คือหลัวซิวเพียงชำเลืองมองเขาอย่างเย็นชา จากนั้นเดินขึ้นไปในอากาศแล้วหันหลังเดินจากไป เจ้ากล้ามาก สีหน้าของหลิวเทียนลู่เปลี่ยนไปและเขาตะคอกเสียงเย็นเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่านักยุทธพิภพล่างจะกล้าดูหมิ่นตนเองเช่นนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอับอายขายหน้าต่อหน้าต่อตาของทุกคน แต่หลัวซิวยังคงเพิกเฉยต่อเขาร่างของเขาค่อยๆหายไปในไม่ช้าก็หายไปจากสายตาของทุกคนที่อยู่ที่นั่นเพราะเขากังวลว่าหากเขาหยุดเขาจะไม่สามารถอดกลั้นต่อเจตนาฆ่าและโจมตีหลิวเทียนลู่ เขารู้ดีว่าในตอนนี้เขาต้องอดกลั้นทางที่ดีควรรอจนกว่าไปที่ดาราแห่งกาลเวลาแล้วค่อยลงมือ ก่อนหน้านี้ที่เข้าร่วมงานสหการค้าหลัวซิวได้เช่าสถานที่ฝึกตนแล้วเขาไม่ได้ไปทักทายอิงบูเฉิงและเทพธิดายู่หลงแต่กลับมาที่สถานที่ฝึกตนของเขาเองโดยตรง หลังจากนั้นไม่นานอิงบูเฉิงและเทพธิดายู่หลงก็กลับมาสถานที่ฝึกตนของพวกเขาอยู่ใกล้กับหลัวซิวเมื่อเห็นว่าข้อต้องห้ามภายนอกสถานที่ฝึกตนของหลัวซิวถูกเปิดออกพวกเขาก็ไม่ไปรบกวน ในสถานที่ฝึกตนหลัวซิวหยิบแหวนเก็บของสองวงออกมา ผลการฝึกตนของท่านอาวุโสรองเสวียนเขียวนั้นไม่ต่ำคนหนึ่งเป็นราชาเทพขั้น9คนหนึ่งกึ่งมกุฎเทพ แม้ว่าจำนวนของแก้วเทลขั้นกลางจะมีไม่มากนัก แต่ที่ทำให้หลัวซิวค่อนข้างพอใจก็คือในแหวนเก็บของของทั้งสองมีแก้วเทลขั้นสูงจำนวนไม่น้อย ต้องรู้ว่าแก้วเทลขั้นสูงเป็นทรัพยากรที่ผู้แข็งแกร่งกุฎเทพใช้ในการฝึกฝนสำหรับพิภพล่างที่บรรพจารย์กุฎเทพก็นับว่าขั้นสูงแล้วนั้นเหมืองแร่แก้วเทลขั้นสูงนั้นหายากมากและมีจำนวนไม่มาก ในอดีตหลัวซิวยังมีแก้วเทลขั้นสูงอยู่ในมือแต่ส่วนใหญ่ถูกใช้จนเกือบหมดในตอนที่ฝึกตน ถ้าในสหการค้าหากชายชราในชุดคลุมสีเขียวใช้แก้วเทลขั้นสูงในการประมูลหลัวซิวคาดว่าเขาอาจจะไม่สามารถเอายาเซียนระดับ9เตานั้นมาได้อย่างง่ายดาย นอกจากแก้วเทลขั้นสูงเหล่านี้แล้ววงแหวนเก็บของทั้งสองยังมียารักษาจำนวนมากรวมถึงวัสดุสำหรับการกลั่นอาวุธจำนวนมากและอาวุธขลังหลายชิ้น วัสดุระดับมกุฎ ในแหวนเก็บของของชายชราชุดดำหลัวซิวพบเหล็กเซียนชิ้นใหญ่ที่เป็นประกายด้วยแสงหลากสีชื่อของเหล็กเซียนนี้ธรรมดามากเรียกว่าเหล็กเซียนเจ็ดสีสูงล้ำระดับ9เป็นวัสดุล้ำค่าสำหรับทำสตราวุธราชา วัสดุใดๆก็ตามตราบใดที่สามารถเชื่อมโยงกับระดับมกุฎได้ก็จะเป็นสมบัติล้ำค่า หลัวซิวประมาณการว่าเหล็กเซียนเจนเจนจีนชิ้นนี้แม้จะเป็นแก้วเทลขั้นกลางหมื่นล้านก็อาจจะหาซื้อไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีราคาแต่ไม่ขาย หลังจากจัดของในแหวนเก็บของแล้วหลัวซิวหันมือและหยิบยาเซียนระดับ8จำนวน100ต้นที่เขาแลกด้วยผังค่ายระดับ8ออกมา ยาเซียนระดับ8เหล่านี้ล้วนเป็นเกรดที่ได้กว่าที่หลิวเทียนลู่นำมาเพิ่มให้ครบเท่านั้นแต่สำหรับหลัวซิวยาเหล่านี้ก็ดีกว่าไม่มีเลยด้วยยาหลักที่เหลืออยู่ในมือของเขาสามารถนำมากลั่นเป็นเหล่ายาเซียนระดับ8ได้ ยาเซียนระดับ8ใช้สำหรับฝึกฝนบทที่2ของเคล็ดแสงดาวเทียนเต้าและยาเซียนระดับ9ใช้สำหรับเปิดจุดลมปราณ18จุดของแขนขวานี่คือความคิดและแผนของหลัวซิวสำหรับการปิดกั้นฝึกตนครั้งนี้ ในโลกาสุพรเขามีเวลาฝึกฝนมากขึ้นถึง10เท่าก่อนที่ดาราแห่งกาลเวลาจะปรากฏตัวออกมาเขาต้องการที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาให้มากที่สุด เวลาผ่านไปอย่างไม่รู้ตัวเนื่องจากท่านอาวุโสรองเสวียนเขียวถูกสังหารเกิดความวุ่นวายมากมายในเมืองมังกะครามยักษ์ ท่านอาวุโสรองเสวียนเขียวมาจากสำนักเนียนซิงและเป็นกองกำลังระดับมกุฎเทพโลกดาราคุนหลุน มีคนกล้าที่จะฆ่าพวกเขาสองคนในเมืองนี้เรื่องนี้จะปล่อยไปได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเรื่องแบบนี้ไม่เพียงพอที่จะให้บรรพจารย์กุฎเทพมาจัดการฉินหวยคือผู้ที่ตั้งใจจะลงมือจัดการก็คืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักเนียนซิง ผลการฝึกตนของฉินหวยนั้นอ่อนแอกว่าชายชราชุดดำเล็กน้อยคือผลการฝึกฝนราชาเทพขั้น9แต่ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในสำนักเนียนซิงถูกเรียกว่าเป็นพบาทเก่งกาจอันดับหนึ่งภายใต้มกุฎเทพ เพราะเขาอยู่ในแดนราชาเทพขั้น9มีความแข็งแกร่งที่จะเป็นราชาและเขาก็มีพลังที่จะก้าวข้ามผ่านแดนที่สูงกว่าสังหารกึ่งมกุฎเทพได้ ดาราแห่งกาลเวลามีความสำคัญอย่างยิ่งและฉินหวยก็มาที่เมืองมังกันครามยักย้ายหลังจากที่เขารู้ว่าท่านอาวุโสรองเสวียนเขียวถูกสังหารเขาก็สอบถามถึงสถานที่ฝึกตนของหลัวซิว ในเวลาเดียวกันที่มาของหลัวซิวก็ถูกสอบถามโดยกองกำลังมากมายในเมืองมังกันครามยักย้ายและได้รู้ว่าเขาเป็นผู้คุมกฎเคอชิงของงานประมูลคุนหลุนสาขาแยกในเมืองอัคคีนพา ฉินหวยแห่งสำนักเนียนสิงตั้งใจที่จะลงมือ เมื่อได้ยินข่าวนี้หลิวเทียนลู่ก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความแปลกใจออกมาบนใบหน้าฉินหวยคนนี้เขาเคยได้ยินมาก่อน ซึ่งเป็นผลการฝึกตนราชาเทพขั้น9เหมือนกับเขาและเขามีความแข็งแกร่งที่จะถูกเรียกว่าราชาในแดนเดียวกัน ตอนที่เขาเพิ่งลงมาเขาได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคนคนนี้เขายังดูถูกเหยียดหยามเขาอยู่เล็กน้อยเคยต่อสู้กันมาก่อนแล้วผลออกมาเป็นไม่มีใครชนะหรือแพ้ แต่หลิวเทียนลู่รู้ดีว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นอ่อนแอกว่าฉินหวยเพราะเขาฝึกการฝึกฝนวรยุทธ์ระดับเจ้ามหาเทพในขณะที่ฉินหวยฝึกฝนวรยุทธ์ระดับมกุฎเทพอย่างนี้แล้วยังไม่มีใครชนะหรือแพ้สามารถแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่แตกต่างกัน หากไม่มีเหตุบังเอิญในไม่ช้าฉินหวยจะถูกสังเกตเห็นโดยกองกำลังใหญ่ในโลกาชั้นฟ้าจากนั้นดึงเขาและปลูกฝัง คนหนึ่งคือราชาในแดนเดียวกัน และอีกคนหนึ่งคือมกุฎในแดนเดียวกัน ผลการฝึกตนของฉินหวยนั้นสูงกว่าเย่ห้าวหรานคนนั้นมาก การต่อสู้ครั้งนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะชนะ ใช่เย่ห้าวหรานคนนั้นจองหองเกินไปแล้วถ้าไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของกฎปริภูมิระดับผลการฝึกตนแค่นั้นของเขานับอะไรได้บ้าง นักยุทธจำนวนมากในเมืองมังกันครามยักย้ายกำลังพูดคุยกันเรื่องนี้ในขณะที่ ฉินหวยกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ด้านนอกสนามที่ฝึกตนของหลัวซิวและรอคอยอย่างอดทน ที่เช่าสถานที่ฝึกตนในเมืองห้ามไม่ให้รบกวนหรือจู่โจมและได้รับการคุ้มครองโดยเมืองมังกะครามยักษ์คนส่วนใหญ่ไม่กล้าละเมิดกฎนี้ เวลาผ่านไปกว่า2 เดือนในพริบตาหลัวซิวได้ฝึกตนมาเกือบ2 ปีในสถานที่ฝึกตนด้วยความช่วยเหลือจากโลกาสุพร ยาเซียนระดับ9ทั้งหมด6เม็ดหมดลงได้เปิดจุดลมปราณ2จุดบนแขนขวาของเขาและยาเซียนระดับ8ทั้งหมดที่เขามีอยู่ในมือถูกใช้จนหมด แต่ในร่างกายของเขามีเพียงเงากฎดารา4ดวงปรากฏออกมาเท่านั้นยังไม่แข็งตัวดังนั้นผลการฝึกตนยังอยู่ในเทพฟ้าขั้น3และไม่มีการบรรลุ ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของเขาจะไม่เพิ่มขึ้นมากนักแต่หลังจากที่ความแข็งแกร่งถึงระดับตอนนี้อย่างเขาแล้วการเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยก็เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่และจะชัดเจนยิ่งขึ้นในพลังการต่อสู้ เมื่อเขาออกมาจากสถานที่ฝึกฝนเขาเห็นนักยุทธจำนวนมากรวมตัวกันอยู่นอกสถานที่ฝึกตนของเขา มีผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้อยู่มากมายและที่โดดเด่นที่สุดคือชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตสีขาวนั่งไขว่ห้างอยู่ที่ประตูสถานที่ฝึกตนของเขา ทันทีที่เห็นเขาออกมา ชายหนุ่มค่อยๆลืมตาขึ้นในตาของเขามีความเย็นชาว่าผ่านขึ้นมา เจ้าก็คือเย่ห้าวหรานท่านอาวุโสรองเสวียนเขียวของสำนักเนียนซิงถูกเจ้าฆ่าใช่ไหม ชินหวยลุกขึ้นอย่างช้าๆรูปร่างสูงมีกระบี่เล่มหนึ่งห้อยอยู่ที่เอวของเขากล้าหาญและดูท่าทางสง่างามที่ไม่ธรรมดา ใช่แล้วไง หลัวซิวรู้สึกได้ชัดเจนว่าผู้มาเยือนมีเจตนาไม่ดี ดังนั้นเขาไม่ได้ถามถึงเหตุผลที่เฉพาะเจาะจงและพูดอย่างช้าๆเจ้ามารอข้าที่นี่เป็นพิเศษเพื่อแก้แค้นให้ท่านอาวุโสรองเสวียนเขียว คนที่ฆ่าคนของสำนักเนียนซิงของเราจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของเขาเองความน่าเกรงขามของสำนักถูกดูหมิ่นไม่ได้ ชินหวยพูดเสียงเรียบจากนั้นก็ลงมือทันทีเขาไม่ได้ใช้กระบี่ยาวที่ห้อยอยู่ที่เอวแต่เขายกมือขึ้นและใช้วิชาอมตะหนึ่งวิวัฒนาการออกมาเป็นปราณหยินหยางไท่หยินและไท่หยางประสานกันราวกับมังกรเทพสองตัวคำรามพร้อมบินขึ้น กฎหยินหยาง หลัวซิวรีตาลงเล็กน้อยระดับกฎของไท่หยินและไท่หยางทั้งสองนั้นเหนือกว่าเบญจธาตุเป็นธรรมดาในขณะเดียวกันเขาก็เชี่ยวชาญหยินหยางสองขั้ว จะเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของคนที่อยู่ตรงหน้าเขาพิเศษเพียงใด กฎหยินหยางสองขั้วรวมเป็นหนึ่งเดียวกันโดยพื้นฐานแล้วจะเทียบได้กับกฎชั้นยอด หลัวซิวยกมือขึ้นและตบออกโดยไม่ลังเลมือใหญ่สีดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศทำลายสุญญากาศเกิดเป็นพื้นที่อากาศมืดมิดและกลืนร่างมังกรที่กลายโดยหยินหยางสองปราณเข้าไป บูม ออร่ารอบกายของฉินหวยปะทุขึ้นอย่างรุนแรงกลายเป็นอาณาจักรที่มีกฎหยินหยางสองขั้ว หลัวซิวไม่แสดงสัญญาณของความอ่อนแอกฎปริภูมิได้วิวัฒนาการเป็นอาณาจักรออร่าของกฎทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรงในทันทีพื้นที่โดยรอบบิดเบี้ยวอย่างต่อเนื่องจนทำให้เกิดเสียงแตก ราชาเทพขั้นปฐมภูมิก็สามารถต่อต้านกับอาณาจักรของราชาเทพขั้นเก้าได้ กฎปริภูมิสมกับเป็นกฎชั้นยอดไม่ธรรมดาจริงๆน้ำเสียงของฉินหวยสงบราบเรียบมากอาณาจักรกฎหยินหยางกลายเป็นม่านแสงบนร่างกายของเขาเขาขว้างลูกแก้วลูกหนึ่งออกมาและยิงไปทางหลัวซิว หลัวซิวพลิกมือหยิบหอกยุทธมังกรำออกมาหอกยุทธกลายเป็นภาพติดตาจางๆในมือของเขาพร้อมแทงออกไป บูม ด้วยเสียงอันดังอึกทึกพื้นที่อากาศขนาดกว้างทรุดตัวลงและแตกออก หอกยุทธของหลัวซิวชนกับลูกแก้วนั้นสัมผัสได้ถึงแรงกระแทกอันทรงพลังในทันทีพลังนี้แข็งแกร่งมากกึ่งมกุฎเทพก็ยากที่จะต้านทาน ในขณะนี้หลัวซิวใช้กำลังแข็งแกร่งของร่างยุทธร่างเนื้อร่างกายไม่ถอยหลังสักครึ่งก้าว ชินหวยขมวดคิ้วเล็กน้อยรู้สึกประหลาดใจทันทีเมื่อเห็นว่าหลัวซิวไม่มีอะไรเกิดขึ้นภายใต้การโจมตีของเขา เขาได้ยินมาแล้วว่าร่างเนื้อของคนผู้นี้แข็งแกร่งมาก แต่ในความเห็นของเขาสิ่งที่อีกฝ่ายแข็งแกร่งที่สุดควรเป็นกฎปริภูมิหลังจากการต่อสู้จริงเขาจึงพบว่าร่างยุทธร่างเนื้อของคนผู้นี้ไม่ใช่แข็งแกร่งแบบธรรมดา ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าจะสามารถฆ่าท่านอาวุโสรองเสวียนเขียวได้ แต่ถ้าเจ้ามีความสามารถแค่นี้งั้นเจ้าก็จะตายในวันนี้อย่างไม่ต้องสงสัย น้ำเสียงของฉินหวยไม่เย็นชามือของเขาค่อยๆวางบนด้ามกระบี่ที่ห้อยอยู่บนเอวของเขากดหยินหยางที่ไม่สิ้นได้หลอมรวมเข้ากับกระบี่ที่ซ่อนอยู่ในฝักดูเหมือนว่าฉินหวยจะเตรียมพร้อมอยู่ตั้งแต่แรกแล้วทันทีที่ชักกระบี่ออกมาก็จะเป็นการทำลายล้างโลกทำให้ผีและเทพร้องไห้ นี่เป็นพลังอมตะที่สร้างขึ้นโดยตัวข้าเอง เรียกว่าท่ากระบี่หนึ่ง การฟันครั้งหนึ่งนี้จะรวมพลังทั้งหมดของข้าและทำการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อฆ่าคู่ต่อสู้ด้วยครั้งเดียวในแดนเดียวกันไม่มีใครสามารถต้านทานได้ ฉินหวยพูดอย่างราบเรียบตอนที่เขาใช้พลังอมตะนี้ครั้งแรกในหลายปีก่อนผลการฝึกตนเขายังอยู่ในราชาเทพขั้น3ฟันออกไปครั้งเดียวได้ฆ่ากึ่งมกุฎเทพคนหนึ่ง ตั้งแต่การต่อสู้ครั้งนั้นทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลกและถูกเรียกว่าอัจฉริยะคนแรกของสำนักเนียนซิงซึ่งเป็นผู้เก่งกาจอันดับหนึ่งภายใต้แดนมกุฎเทพ ตอนนี้เวลาผ่านไปหลายปี ผลการฝึกตนของเขาไม่ใช่ราชาเทพขั้น3อีกต่อไปแต่เป็นราชาเทพขั้น9ใช้ท่ากระบี่หนึ่งอีกครั้งพลังจะแรงขนาดไหนก็ไม่ทราบได้ บูม ในทันใดนั้นฉินหวยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นตาเปล่าหรือตัวสำนึกก็ไม่สามารถจับวิธีกระบี่ของเขาได้ ความเร็วของการฟันออกมานี้เร็วเกินไปพื้นที่อากาศด้านหน้าของเขาถูกตัดออกแสงกระบี่ที่ควบแน่นด้วยพลังและพลังของผลการฝึกฝนทั้งหมดของเขาถูกฟันออกไปทันที ก้าวไปข้างหน้าโดยปราศจากความกลัวและเด็ดขาดข้าจะรอดได้ก็ต่อเมื่อเจ้าตายนี่คือแก่นแท้ของท่ากระบี่หนึ่งที่สร้างโดยฉินหวย กระบี่ของ ฉินหวยทำให้หลัวซิวรู้สึกถึงภัยคุกคามอย่างหนักหลังจากที่เขาบรรลุถึงเทพฟ้าแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงภัยคุกคามจากการโจมตีโดยคู่ต่อสู้ระดับราชาเทพ ร่างยุทธร่างเนื้อเปราะออกอย่างสุดแรงแขนซ้าย18จุดลมปราณแขนขวาแรง2จุดเพิ่มการปลุกเสกทั้งหมด ทำลายล้าง แม้ว่าร่างเนื้อของเขาจะแข็งแกร่งพอที่จะเทียบได้กับราชาแห่งศัสตราวุธระดับสูง แต่ถ้าหากเขารับการฟันครั้งนี้เขาจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างแน่นอน แม้ว่าจะมีร่างอมตะถึงจะถูกฟันออกเป็นสองส่วนก็จะไม่ตายแต่จะเปิดเผยความลับของร่างอมตะ บูม ในขณะนี้ร่างยุทธร่างเนื้อของหลัวซิวเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งด้วยพลังแขนซ้าย18จุดลมปราณและแขนขวา2จุดลมปราณของเขาได้เพิ่มพลังให้เขา ทำลายล้าง เขายกมือขึ้นแล้วแทงออกไปซึ่งเป็นห้วงกฎปริภูมิที่เขาเรียนรู้มาจากการต่อสู้กับชายชราชุดดำด้วยการใช้กฎปริภูมิห้วงทำลายล้างสามารถใช้พลังโจมตีที่ทรงพลังที่สุดออกมาได้และในแง่ของการโจมตีกฎปริภูมิถูกกล่าวไว้สามารถทำลายทุกสิ่งได้ ฉึก การโจมตีครั้งนี้ดูเหมือนจะหลอมรวมเข้ากับอนัตตาความว่างเปล่า และชนกับแสงกระบราที่สว่างจ้า โครม ผลที่ตามมาที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้นคลื่นพลังที่ซัดมาสีหน้าของฉินหวยเปลี่ยนไปทันทีเพราะเขาเห็นว่าท่ากระบี่หนึ่งที่เขาผนึกรวบรวมด้วยพลังทั้งหมดของเขาแสงกระบี่กลับแตกเป็นเสี่ยงๆและหอกยุทธสีดำที่เหมือนกับอสูรมังกรแทงมายังเขา ทำลายท่ากระบี่หนึ่งให้แตกสลายพลังหอกของหลัวซิวของนี้ลดลงอย่างมากถึงอย่างนั้นพื้นที่อากาศโดยรอบก็ถอยกลับภายใต้พลังของหอกนี้ ในขณะนี้ฉินหวยซึ่งเพิ่งใช้ท่ากระบี่หนึ่งกำลังอยู่ในช่วงอ่อนแอเขายังจะมีความคิดที่จะฆ่าหลัวซิวได้ยังไงอีกเขารีบกระตุ้นตัวสำนึกอย่างรวดเร็วด้วยกำลังทั้งหมดของเขาและโยนอาวุธป้องกันตัวที่ซ่อนอยู่ในตัวอย่างรู้ออกมา ในฐานะอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักเนียนซิงเขามีสมบัติมากมายอยู่บนร่างกายและอาวุธคุ้มกันแค่เพียงชิ้นหนึ่งก็เป็นราชาแห่งศัสตราวุธชั้นยอดเช่นกัน แคร่ง เสียงทองและเหล็กปะทะกันดังก้องฉินหวยเงยหน้าขึ้นกระอักเลือดออกมาร่างกายกระเด็นถอยหลังออกไป เมื่อเห็นฉากนี้ฝูงชนที่ดูการต่อสู้เพื่อความสนุกสนานก็ตะลึง นั่นคืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักเนียนซิงที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นราชาในแดนเดียวกันแม้แต่เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่ห้าวหรานหรือ ข้าคาดไม่ถึงว่าเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคาดไว้ในเมื่อเช่นนี้ เจ้ามีค่าพอที่ข้าจะใช้กำลังทั้งหมดของข้า ฉินหวยปาดเลือดออกจากมุมปากด้วยใบหน้าซีดทันทีที่เขาพูดออกมาทำให้คนหลายคนประหลาดใจทันทีเห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในช่วงอ่อนแอเขายังมีไพ่ตายที่ซ่อนอยู่ที่ยังไม่ได้ใช้หรือ บูม ทันใดนั้นรัศมีแสงที่สวยงามก็ปรากฏขึ้นบนร่างกายของฉินหวยแสงเหล่านี้เป็นเหมือนรังไหมขนาดใหญ่ที่ปกคลุมร่างกายของเขาทั้งหมดร่างเนื้อและตัวสำนึกไม่สามารถเห็นเงาของเขาได้ หลังจากนั้นแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุดเริ่มหดตัวแสงสว่างได้แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของฉินหวยและออร่าของเขาก็เพิ่มขึ้น ในชั่วพริบตาออร่าของเขาได้เพิ่มขึ้นจากราชาเทพขั้น9ไปสู่กึ่งมกุฎเทพและยังไม่มีทีท่าจะหยุด